ครับน้องไอซ์ขอเสียงหน่อยเลย แฟนคลับน้องเกรซขอเสียงหน่อยเลย เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ผมเห็นแฟนคลับตัวยงของน้องเกรซอยู่แถวๆนี้ หายไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับอ๋อ นะครับหนุ่มๆที่ชอบน้องเกรซนะครับ ตัดต้นกล้วยต้นก้อยขันหมากเข้ามาเลยครับ นะครับผมโอ้โหเป็นไงนะวันนี้สนุกนะได้กลับมาที่นี่อีกทีนะฮะตอนนี้เดี๋ยวก่อนอัลบั้มแรกในชีวิตของพวกเราวางแผงแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมโหลดกันได้ที่ไหนนะโหลดได้ที่ไหน
ดอกจัน1235009แล้วก็กดโทรออกโทรออกค่ะพี่เก่ง
แล้วกดวางสาย
วางสายทำไมเลย
วางสายก็ไม่ต้องโหลดนะคะพี่เก่ง
นะครับผมดอกจันอะไรนะอีกทีนี้1 2 3
5009 ครับ
009
5009โหลดกันได้อย่างถูกกฎหมายนะขอร้องว่าโหลดอย่างถูกกฎหมายเงินจะได้เข้าน้องบ้างอะไรบ้างส่วนพี่เก่งตอนนี้มีผลงานทาง Acts Channel อยู่ด้วย
อ๋อใช่ครับ
ใช่
ใช่
ใช่รายการอะไรรายการอะไร
ใช่ครับใช่ครับEntertainment Update Weekend นะครับเสาร์อาทิตย์เที่ยงถึงบ่ายโมงครับ
ครับผมและทุกวันจันทร์ถึงศุกร์พบกับรายการคุยกันแฟง
โปรโมทเพลงหน่อยค่ะ
โอเค ชอบใช่ไหมขอบคุณมากครับ
ดีนะคะ
รายการที่ดีครับ
พิธีกรก็หล่อ
พิธีกรก็หล่อ
พี่กฤษใช่ไหม
พี่แฟรงค์ค่ะพี่แฟรงค์
เฮ้ย ดึงเข้ามาหาพี่เลยดึงเข้ามาหาพี่บ้างนะครับผมเอาล่ะวันนี้ก็ได้สนุกสนานกับ CONCERT กันมาแล้วนะครับผมเอาล่ะเราได้ฟังเพลงที่เราเอามา cover
ใช่
กันแล้วเรียบร้อยนะครับผมช่วงต่อไปนี้ฟังเพลงแบบ
yes ค่ะ
original version กันไหม
อ๋อ
เพลงจากอัลบั้ม The Star 6ไหม
ได้ดีดีค่ะดีค่ะ
จัดไหมจัดไหม แล้วขอคุณน้องๆ4คนครับ
ขอบคุณครับ
เพลงต่อไปนี้ เป็นเพลงที่อยู่